สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคลื่น ไอ ที นะคะ รายการที่นำเสนอความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้าน ไอ ที นะคะ กับติ๊กกนกพันธ์ค่ะ วันนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Gentec i Decoration Championship สองพันสิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือการตกแต่งเคสนั่นเอง แต่จะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ
Pretend that airplanes in the night sky like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now.
Yeah, I could use a dream or a genie.
คือตอนที่เราตั้งตอนที่เราตั้งชื่อผมก็สงสัยคำนี้อยู่นะครับ decoration ผมกลัวว่าไอ้แต่ละคนอ่านแล้วอาจจะงงๆหรือเปล่า หมายความว่า ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาแข่งขันตกแต่งอะไรเหรอ มาแข่งขันตกแต่งภายในบ้านหรือเปล่า นะครับไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้ตกแต่งภายในบ้านนะครับคือเราตกแต่งแล้วอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เราถามว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เราแต่งได้เหรอ ถามว่าแต่งได้มันแต่งได้นะครับ แต่งได้ ไม่ยากนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับง่ายๆนะครับแค่ เพ้นสี เพ้นลายตามที่ใจชอบก็ได้แล้วครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนเคสตัวนี้ก็คือเป็นเคสตัว original ที่ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งนะครับคือการแต่งเคสถือว่าเป็น บางคนอาจจะถือว่าเป็นงานอดิเรกส่วนหนึ่งก็ได้ เพราะเคสที่ขายทั่วไป อาจจะสีเหมือนเหมือนกันสีดำหรือไม่ก็สีเงิน เรามีปากกาเคมีเรามีสีกระป๋องหนึ่ง ก็ทำได้แล้วนะ นักข่าวที่นั่งทุกคนก็ทำได้นะ
Sky like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now.
Yeah. I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium and all the madness, there comes a time when
คือโครงการนี้ สุดท้ายเรามีการประกวด ประกวดเสร็จ เรามีรางวัล ชิงชนะเลิศเราเราวันเรามีรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง สองสาม สามรางวัล และมีรางวัลผู้โชคดีด้วย
How the story unfolds. You get another hand soon after you fold. And when your plans unravel in the sand, what would you wish for if you had one chance? So airplane, airplane, sorry I'm late. I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I switch my flight and I'll be right back at it by the end of the night.
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars?
Shooting stars,
I could really use a wish right now, wish right now, wish
right now, right now.
โครงการในวันนี้ก็คือว่า
right
เอ่อเราอยากผ่านโครงการนี้นะครับเพื่อสร้างกิจกรรมให้กับเยาวชนไทยนะครับเพื่อให้เขา แสดงศักยภาพในการดีไซน์ในการ modify นะครับเอาความรู้ความสามารถของเขา แสดงออกมานะครับตรงนี้ส่วนรายละเอียดโครงการก็คือว่าเราจะเริ่มจากวันนี้หมดจนถึงสามสิบมิถุนายนซึ่งในตลอดและเวลาสามเดือนเรามีการจัดรถโชว์นะครับตามแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะครับ เพื่อสร้างกิจกรรมให้กับกลุ่มกลุ่มนักไอที มานั่งมาคุยกันแลกเปลี่ยน ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วให้คนที่มีประสบการณ์ด้านนี้ ก็คือประสบการณ์ในการตกแต่งและ modify case มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ หลังจากรถโชว์แล้วเราจะมีการ โหวตผ่าน Overclock Zone ก็คือ Popular Vote นะครับซึ่งได้รางวัลเดือนละหนึ่งรอบนะครับ หลังจาก Popular Vote เสร็จปั๊บก็คือว่าวันที่สิบหกก็คือห่างกันประมาณสิบห้าวันนะครับ เรามี รอบชิงชนะเลิศก็คืออยู่ที่พันทิพย์ประตูน้ำนะครับหลักเกณฑ์ในการตัดสินก็คือว่า เราไม่วัด ใครมีทรัพย์สินมากกว่าใครซื้ออุปกรณ์ได้เจ๋งกว่าเราวัดจาก ความรู้ความคิดฝีมือนะครับนั่นก็คือว่าเกณฑ์ตัดสินใจหลักๆเรามีสี่ข้อข้อที่หนึ่งก็คือแนวความคิด ในการดีไซน์นะครับข้อที่สอง ก็คือว่าผลงาน ได้ ได้ได้ผลจริงไหม นะครับข้อที่สามก็คือความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่สี่ ก็คือว่า หมาย ก่อนข้อที่สี่ก็คือมีข้อหนึ่งคือว่าอุปกรณ์ที่เขาใส่มาไม่ว่าจะดีเลิศหรูแค่ไหนเราไม่ได้นำมาเป็นพิจารณานะครับคือ คนทั่วไปได้หมด แต่ว่าเท่าที่เราสัมผัส นักศึกษา ค่อนข้างมาก เพราะว่านักศึกษาเขา กำลังเรียนอยู่เขามีความคิดอะไรใหม่ๆมาเยอะ แล้วก็ ช่องปิดเทอมเขาจะมีเวลามากกว่าคนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น จากผลงานที่ส่งเข้าประกวดก่อนหน้านี้ที่เราทำโครงการทดสอบเราจะพบว่า เป็นนักศึกษาหมดจะเป็นรุ่น gentec i คือแบรนด์ gentec เป็นแบรนด์ High End เป็นแบรนด์ gaming ของ Gview นะครับ และ gentec i เป็นแบรนด์เป็นรุ่นของ gentec แต่ว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดของ gentec ก็คือ gentec i รุ่นนี้ก็คือว่าเราดีไซน์มา จากค่อนข้างแตกต่างกับเคสทั่วไป ก็คือว่าเราจะเน้น เรื่อง iFlow แยกส่วน ความหมายก็คือว่าเคสทั่วไปการระบบไหลเวียนอากาศภายใน คือไม่ได้แยกชัดก็อาจจะรวมๆกันนะครับ แต่ gentec i เราจะแยก iFlow ทีละส่วน อย่างเช่น การระบายความร้อนส่วนที่เป็น power supply มันจะแยกไปนะครับ ส่วนระบายความร้อนให้กับ วี จี เอ card ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนระบายร้อนให้กับ hard disk ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะครอบคลุม การเกิดความร้อนที่อยู่ใน compter ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาพัดลมมาระบายทั้งหมดมันจะแยกแยก แยกส่วนไปนะครับ อันนี้คือจุด จุดเด่นของรุ่น gentec i นะครับนี่หนึ่งสองก็คือว่า gentec i เราจะมีเขาเรียกว่าซิลิโคนกันกระแทก หมายความว่าฮาร์ดดิสก์ที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันจะวางอยู่บนแท่งยางของซิลิโคนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ฮาร์ดดิสก์หมุน จะหนึ่งก็คือเสียงเงียบ สองก็คือว่าจะลดการสั่นสะเทือนของฮาร์ดดิสก์ด้วยทำให้ฮาร์ดดิสก์การใช้งานจะนานขึ้นนะครับ แล้วก็พัดลมในการระบายความร้อนทุกตัว เราจะห้อยไว้กับแท่งยางซิลิโคน เพราะฉะนั้นสังเกตเวลาเรามือไปสัมผัสเคสตอนที่ทำงานอยู่ เรารู้สึกว่าเคสจะไม่ค่อยมีสั่นสะเทือน เสียงจะเงียบมากเป็นพิเศษครับ อันนี้จุดเด่น ก็คือว่า อยากให้น้องๆเยาวชนนะครับ ถือโอกาส ช่วงปิดเทอมว่าง ก็คือ ให้ให้เวลาตัวเองเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือว่าทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ อย่างนี้มันจะได้ ทั้งได้ความสนุก และพร้อมๆกับการเรียนของเราด้วยนะครับ
And when your plans unravel in the sand, what would you wish for if you had one chance? So airplane, airplane, sorry I'm late. I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I switch my flight and I'll be right back at it by the end of the night.
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars?
Shooting stars.
I could really
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับโครงการประกวด gentec i Decoration Championship สองพันสิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือการประกวดตกแต่งเคสนั่นเองนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะร่วมเข้าประกวดนะคะ ก็ไปสามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท overclockzone ดอท คอม นะคะ ซึ่งกำหนดส่งผลงานถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะสำหรับ รางวัลชนะเลิศนะคะ ก็จะมีที่พักและเครื่องบินไปกลับนะคะ กรุงเทพฮ่องกงเซินเจิ้นนั่นเองค่ะ เขาจะพาไปดูเทคโนโลยีและนวัตกรรมการสร้างเคส compter ของภายใต้แบรนด์ Gview นะคะ และสำหรับช่วงหน้านั้นนะคะ จะไปพบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ เราก็ต้องติดตามกันค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้ต้องพักกันสักครู่ค่ะ